โอเคนะคะ วันนี้เราจะพามาทานร้านอาหารไทยนะคะ ชื่อร้าน เอส แอนด์ วี นะคะ นี่บรรยากาศด้านนอกนะคะ ที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ด้านนอกของร้าน เอส แอนด์ วี นี่จะติดกับสนามฟุตบอลนะคะ ตรงนี้เป็นสนามจองฟุตบอล เป็นฟุตบอลสำหรับเตะแบบสนามหญ้าเทียมนะคะ นี่เลย อืม ด้านนี้นะคะ เป็นสนามฟุตบอลสวยงาม แล้วก็ด้านนี้เป็นร้านอาหารนะคะ วิวสวยๆเลย นี่ ด้านนอกของร้านอาหาร เอส วี นะคะ มีต้นไม้เขียวๆ สวยงาม อันนี้เป็นมุมที่แบบมีนักดนตรี อันนี้มีชิงช้าให้เด็กๆเล่นกันได้ด้วยนะคะ สวยๆเลย มีสวนดอกไม้สวยๆ ที่จอดรถสะดวกสบายมากเลย นี่เดี๋ยวเราไปดูสนามฟุตบอลที่อยู่ใกล้ๆนะคะ นี่เลยบรรยากาศสนามฟุตบอลเทียมหญ้าเทียมนะคะ นี่ อืม ก็จะมีคนมาเช่าตามจำนวนนักฟุตบอลนะคะ ติดกับร้าน เอส แอนด์ วี นะคะ อืม ช็อกเกอร์นะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปร้านอาหารข้างในไปทานข้าวกันเนาะ โอเคนะคะ ไปร้าน เอส วี กันค่ะ บ๊ายบาย